สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน โดยผลบอลสด ยี่สิบสี่ โดยวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดสามคู่ หยิบยกมาพูดคุยกัน จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่แรกจะเป็นศึกพรีเมียร์ดัตช์เฟเยนูร์ดเปิดบ้านต้อนรับสโวลแข่งขันกันในเวลาตีสอง คู่นี้ราคาเปิดมาให้เฟเยนูร์ดต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โดยผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เป็นฝ่ายเฟเยนูร์ดเจ้าบ้านชนะทั้งหมด ห้า ครั้ง โดยสถานการณ์ณปัจจุบันเฟเยนูร์ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แพ้ สี่ ได้ หกสิบสี่ เสีย สามสิบสอง มี ห้าสิบเก้า แต้ม รั้งอยู่อันดับ สาม ของตารางคะแนน ส่วนสโวทีมเยือน แข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ สิบสอง ได้ สามสิบห้า เสีย สี่สิบสี่ มี สามสิบเอ็ด แต้ม อยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางคะแนน สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เฟเยนูร์ดเจ้าบ้าน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวด เกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะฟอร์ตูน่าซิตทาร์สองประตูต่อศูนย์ สำหรับสโวทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดรังเสมอกับทเวนเต้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยความพร้อมก่อนเกม เจ้าถิ่นเฟเยนูร์ดของกุนซือโรบินฟานเพอร์ซี่ ผลงานกำลังยอดเยี่ยม ชนะในลีกมา ห้า นัดติดต่อกัน ความพร้อมในวันนี้ พวกเขาจะขาดผู้เล่นอย่างโทมัสบีเลน คาลวินสเตง อุสซามาทากาไล คริสเควินนาเค ควินเตนทิมเบอร์ ยุสตินไบโล บาร์ตนิวคูฟ และโจแดนโลตอมบา ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมด คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางวางอีกอร์ไปเซา อันโตนี่มิลัมโบ และอานิสอัชมูซา คอยปั้นเกมสนับสนุนหอกตัวเป้าอย่างอายาเซอูเอดะ ส่วนในฝั่งทีมเยือนสโว ผลงาน ห้า นัดหลังสุดในลีก พวกเขาคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนความพร้อมในวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างทริสตานกูเยอร์ และซามีลากซี่ ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มิดฟิลด์ตัวรุกวางฟิลิปคลัสสเตฟ ดาวีฟานเดนเบิร์ก และยูเนสนามลีลงปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหอกตัวเป้าอย่างดีแลนแฟนเต้ สำหรับความเห็นในเกมนี้ เจ้าถิ่นเฟเยนูร์ดพวกเขามีผลงานในลีกที่ยอดเยี่ยม ไม่แพ้มา เก้า นัดติดต่อกัน ห้า นัดหลังสุดคือการชนะรวดอีกด้วย เกมรุกอันตรายและเฉียบคมสุดๆ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสโวลผลงานในลีกย่ำแย่ ห้า นัดหลังสุดเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวเท่านั้น ราคาเปิดให้เจ้าบ้านต่อลูกครึ่งควบสอง ยังไงก็ต้องอยู่ฝั่งต่อเฟเยนูร์ดแล้วครับ เพราะมองแล้วพวกเขาดูแข็งแกร่งกว่ามาก เกมรุกอันตรายและเฉียบคม แถมพวกเขายังมีลุ้นชิงพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกไม่ต้องเสี่ยงแบบเพลย์ออฟอีกด้วย ฉะนั้นเป้าหมายนี้